ក្តីរំភើបរីករាយខ្លាំងណាស់ដោយមានវត្តមានឯកឧត្តមលោកឧកញ៉ានិងលោកជំទាវអស់លោកដែលជាប្រតិភូថៃខ្មែរបានមកដល់សាលារៀនបឋមសិក្សាសាលាយើងខ្ញុំបានបង្កើតឡើងនៅក្នុងឆ្នាំពីរពាន់ដោយក្រសួងអប់រំដែលមានមួយអគារស្មើនឹងប្រាំបន្ទប់ដោយឡែកក្នុងឆ្នាំពីរពាន់ដប់បី ដប់បួននេះទទួលបានអគារមួយខ្នងស្មើនឹងពីរបន្ទប់មកជួយដល់សាលារៀនយើងខ្ញុំថ្ងៃនេះ
วันนะเซล
ជាចុងក្រោយខ្ញុំសូមជូនពរនិងថ្លែងអំណរគុណដល់ឯកឧត្តមលោកឧកញ៉ាលោកជំទាវអស់លោកដែលជាប្រតិភូទាំងអស់សូមប្រកបដោយពុទ្ធពរបួនប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈកុំបីឃ្លៀងឃ្លាតឡើយសូមអរគុណ។
ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ជាបឋមខ្ញុំសូមគោរពឯកឧត្តមអ៊ីឈៀនអភិបាលនៃគណៈអភិបាលខេត្តបៃលិនជាទីគោរពសូមគោរពលោកឧកញ៉ាសេងឈុនលេងសូមគោរពលោកសៅសារៈនាយករដ្ឋបាលខេត្តបៃលិនសូមគោរពលោកវិរៈស្នេហ៍ឯកទីសុខាប្រធានក្រុមការងារទំនាក់ទំនងព្រំដែនកម្ពុជាច្រកទ្វារអន្តរជាតិព្រំនិងសូមគោរពលោកមេឃុំមេភូមិលោកប្រធានភូមិនាយកសាលាព្រមទាំងលោកគ្រូអ្នកគ្រូនិងសិស្សានុសិស្សទាំងអស់គ្នានិងលោកឪពុកម្ដាយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលមកចូលរួមក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទមាសវណ្ណៈមានកិត្តិយសណាស់ដែលបានដឹកនាំប្រតិភូថៃមកជួយសាលារៀនយើងក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមណែនាំភ្ញៀវកិត្តិយសដែលមកពីខាងថៃឲ្យបងប្អូនបានស្គាល់เดี๋ยวถ้าผมเอ่ยชื่อคนไทยนะครับขอเชิญยืนนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นเกียรตินะครับคุณอรุณคุณเอี่ยมพิทักษ์สกุลครับคุณอรุณคุณเอี่ยมแม่เฮียฮงเจ๊แดงครับ គាត់ជាម្ចាស់ក្រុមហ៊ុនអេមថៃហ្វ្រុតនាំចេញផ្លែឈើមានពីប្រទេសថៃ คุณประพลสิรินภารัตน์ครับ គាត់ក៏ជាម្ចាស់ក្រុមហ៊ុននាំចេញផ្លែឈើពីថៃដូចគ្នា คุณณัฐพงศ์สิริสื่อสุวรรณ นายกเทศมนตรี หนองตะกงครับ คุณอนุรุตบุญเหลือ นายกอบตกระแสบนครับ
จะพูดได้หมดนี่
นายก
<laughs> แกพูดได้หมดแล้ว
ที่เจียมบุญไตรธนะดึกน้อมแผนกทางอภิวัฒน์โนคุม ท่านนายกนะครับ พันตำรวจโทการุณเกษมราช ท่านสารวัตรใหญ่นะ เมโปลิส บันแปลง กำนันบุญสืบแก้วกล้า ครับกำนันบุญสืบแก้วกล้าเนี่ยครับ กำนันตำบลกระแสบนข้างหน้าครับ กำนันวินัยสนธิครับ ในด้านหลังกำนันวินัยสนธิ กำนันติ๊กครับท่านกำนันติ๊กนี่ด้านหลังครับ ท่านกำนันโชคชัยครับ นี่ครับ ท่านผู้ใหญ่เอ็นดูครับ ครับ ท่านกำนันเขียวครับ นี่ท่านกำนันเขียวครับ คุณชาติชายดำรงชีพครับเฮียโก รองนายกอบตโป่งครับ นะและก็สจอุมาวิภูสนะครับสจมาจากจังหวัดระยองครับ ดูช่วยดูทางด้านนี้ครับครับ ครับ โดยบ้านน้อมยกโนอำน้อยมวยจำนวนเดิมใบ หมกช่วยดอนสาราเรียนปฐมศึกษาโอโรอัน อำนวยตินุ เมียนสัมภาระเขมงเลง สัมภาระเขมงเลง เมียนจำนวนบวนชุด สำเลียบมเปียกีฬาชุดกีฬา ดอกกำเปิ้ลชุด สัมภาระการศึกษาเมียนเสียโพเมียนเบก หนึ่ง หนึ่งเมียนแตนตึกเครื่อง สำหรับตึกสะอาดเดิมไว้โอยสาราเรียนยังเมียนตึกสะอาดสำหรับบริโภคน้องคนนู้นปะ อำนวยถึงอนี้ บ้านโมปีเทวิกา ระบบขยมตัวหนึ่งเพียวเกิดยุ แต่บ้านรวมดำเนินโมกจมือขยมขนมทางไงนี้ การแดงขยมปรอมเตียงเพียวเกิดยุ ระบบไทยหมดทัวบน บริจาคโนทางไงนี้ เมียนโกบมน้องรอบนยาง มวย เดิมใบทัวบนถวายดอล พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ประมวลระบบไทยหนึ่งพระมหากษัตริย์แม่ยัง ទីពីរដើម្បីសាងសង់សន្តិភាពល្អរវាងបងប្អូនថៃកម្ពុជា ទីបីដើម្បីសិក្សាទំនាក់ទំនងល្អជាមួយគ្នាមុននឹងចូលដល់សមាគមទីផ្សារអាស៊ានដែលហៅកាត់ថា A E C។
ទីបួនដើម្បីជួយអភិវឌ្ឍលើវិស័យទេសចរណ៍និងផ្នែកខាងគុណគំនិតគុណធម៌ដល់សង្គមគ្រួសារនិងយុវជនឥឡូវនេះខ្ញុំបាទងាកវណ្ណៈសូមយកអវត្តត្រឹមនេះក្នុងឱកាសនេះដែរខ្ញុំបាទសូមគោរពអញ្ជើញឯកឧត្តមអ៊ីឈៀនលើងមានប្រសាសន៍សំណេះសំណាលដល់បងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាព្រមទាំងចូលរួមចែកអំណោយដល់សាលារៀនរបស់យើងសូមគោរពអញ្ជើញបាទ
ครับผม วันนี้ผมขอแสดงความยินดีกับ เพื่อนเพื่อนพี่น้อง ท่านท่าน ที่ได้รับเชิญ มาร่วมงานและก็ช่วยถึง เด็กๆนักเรียนอยู่ทางฝ่ายกัมพูชา วันนี้ ผมได้ฟัง วนะ เรียกติ อุติเมื่อกี้ได้เรียน ให้ทราบว่าการความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชา เมื่อกี้นี้ก็ผมก็คิดว่า ในใจของผมวันนี้เป็นพี่เป็นน้องกัน พี่น้องนี่ก็มัน ยืนยาวมาแล้ว แต่วันนี้ก็ผมดีใจและก็เห็น เพื่อนพี่น้อง พ่อแม่ มาจากหลายจังหวัดเมื่อกี้นี้ก็ท่าน สจก็มาจาก จังหวัดระยอง ฉะนั้นการ พบปะวันนี้ คือว่าไม่ใช่แต่จังหวัดจันทบุรีมีหลายจังหวัดที่มาร่วมกันในงานนี้ เรื่องนี้ที่เรื่องนาน ก่อนจะ ผมพูดถึง การช่วยถึง โรงเรียนวันนี้ก็ผม พูดเรื่อง ตอนต้นหน่อย ตอนตอนนี้อยากพูดว่า สถานภาพระหว่างไทยกับกัมพูชายังไงบ้าง และก็เรา อยู่ทุกวัน มีวัตถุประสงค์อะไรเพื่อว่าให้ทั้งสองฝ่ายมี ความสุข จริงๆก็ประชาชนทั้งสองฝ่าย อยู่จังหวัดไพลินนี้คือว่าผมอยู่ที่นี่มาประมาณสามสิบกว่าปี ตั้งแต่สมัยสงคราม แล้วก็ผมได้รู้จักท่านท่านหลายคน ผบทหารเรือ ทุกท่าน ตั้งแต่ท่านแรก ปีเจ็ดเก้าท่านเกษมมักลอย ตั้งแต่นั้นมาและจะรู้จักท่านท่านตลอดมาถึงวันนี้ก็ได้ ทำงานร่วมกัน ระหว่าง ไทยกับกัมพูชา แต่วันนี้ก็รู้จัก น้องท่าน ผบทหารเรือก็เรียกผมพี่ใหญ่พี่ใหญ่ ท่านก็อายุน้อยกว่าผมผมก็เรียกน้องน้อง